ครับ สวัสดีครับ ผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับ หน่วยงาน v c a r e ทำการรายงาน Weekly Report ครั้งที่ สิบแปด นะครับ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ในส่วนแรกนะครับ เรามาดูในส่วนของการบริหารหนี้สินนะครับ ณ ปัจจุบันเรามีลูกหนี้อยู่ทั้งสิ้น สาม คนนะครับ คุณบุปผา คุณราตรี และคุณสามภพนะครับ ผล ของการติดตามนะครับ คุณบุปผาเนี่ยโทรไปนะครับ ติดนะครับ แต่ไม่มีคนรับสาย แต่ว่าในส่วนของคุณราตรีเนี่ยโทรไปเนี่ยไม่ติดแล้วก็ปิดเครื่องนะครับได้แจ้งให้พี่หนึ่งเนี่ยแจ้งกับคุณอาจารย์สามภพอาจารย์สมบัตินะครับ เพื่อดำเนินการ ดำเนินคดีต่อไปนะครับ ส่วนคุณราตรีดำเนินให้อาจารย์สมบัติดำเนินคดีต่อไป ส่วนคุณสามภพก็โอนเข้ามาแล้วนะครับ ของเดือนเมษายนเนี่ยโอนเข้ามาเมื่อวันที่สี่พฤษภาคมก็ปกตินะครับ ไม่มีอะไรของคุณสามภพนะครับในเรามาดูในส่วนของการบริหารสินทรัพย์นะครับ ในวีคที่สิบแปดนะครับ มีเคส ที่ติดต่อเข้ามานะครับ ทั้งสิ้น หกสิบสอง นะครับ รับเคสมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ นะครับ เป็น พี สี่ เอฟ ยี่สิบ นะครับ เอกสารครบประจำสัปดาห์ แปด นะครับ มีการเจรจา หนึ่ง เคสด้วยกันนะครับ ดังนั้นจะส่งให้พี่หนึ่งประเมินทั้งหมด สี่ เคสนะครับ พี่หนึ่งประเมิน สี่ เคสนะครับ ค้างจากสัปดาห์ก่อน หนึ่ง นะครับ ทำให้พี่หนึ่งสัปดาห์นี้พี่หนึ่งประเมิน ห้า เคสนะครับ ณ ปัจจุบันยังไม่มีเคสคงค้างนะครับ ประเมิน ด้วยเอกสารครบเนี่ยหนึ่งนะครับ ประเมินด่วน สี่ ครับ ผ่าน สาม ครับ ไม่ผ่าน สอง นะครับ จากการที่ผ่าน สาม เคสนะครับ เราก็มีการเจรจา หนึ่ง เคสด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าการเจรจาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ การเจรจานะครับเป็นเคส สามศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ ให้เป็น P นะครับ เอกสารเคสนี้เข้ามาวันที่ สิบสี่ นะครับ คือเมื่อวานนะครับ คุณวิมลพันธ์นะครับ เป็นตึก สาม ชั้นนะครับ ตรงโชคชัยสี่นะครับ ซอยลาดพร้าว ห้าสิบเจ็ด นะครับ ราคาบอกเขาบอกว่าราคาขายเนี่ย สี่ล้านห้านะครับ ขอ สาม ล้านนะครับ พี่หนึ่งประเมินแล้วนะครับ มันไม่ผ่านนะครับ พี่หนึ่งประเมินได้ตัวนี้ก็คืออยู่ที่ สี่ ล้าน ประมาณ สี่ ล้าน สี่ล้านห้านะครับ ถ้าเราจะให้ ตัวสินเชื่อนี้ต้องขอต่อรองวงเงินเข้าไปนะครับ ก็เขาบอกว่าเขาขอคิดดูก่อนเขายังไม่ตอบนะครับ ก็เพราะว่า เพราะว่าตัวนี้เขาก็ขอมาเต็มเหมือนกัน สาม ล้าน ถ้าเราให้ สาม ล้านเลยเนี่ยทำท่าว่าจะอาจจะมีโอกาสหลุดได้นะครับ นี่รอให้เขา ตอบ ซึ่งเขาบอกว่าให้เราประสานไปอีกทีในวันจันทร์นะครับ เราก็เดี๋ยวเราจะประสานเขาไปอีกทีในวันจันทร์นะครับ ส่วน อื่นนะครับ ส่วนอื่นเลยวันนี้น้องนุ่นไม่มานะครับ แต่ก็มีการสัปดาห์นี้เราก็มีการไถ่ถอนนะครับ ไถ่ถอนไถ่ถอนเงินลงทุนนะครับ ของคุณมนาสิทธิ์ไป หนึ่งล้านบาทนะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็มีการนำเช็คของคุณคนคนหนึ่งเนี่ยเข้า สู่ โอนให้แกเรียบร้อยไปแล้ว แล้วก็ให้น้องนุ่นเนี่ยแจ้งให้กับแกเรียบร้อยไปแล้วนะครับ แล้วก็วันพฤหัส ที่ผ่านมานะครับ พี่หนึ่งก็ได้ ไปพา ผู้สนใจที่ดินที่ราชบุรีนะครับ ไปชี้ดูว่าขอบเขต อาณาเขตของที่ดินที่ราชบุรีเราเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ไปดูที่ดินกับพี่หนึ่งที่ราชบุรีนี่ก็ เป็นนายหน้านะครับ เขาบอกว่าเขาจะหาคนมาซื้อในละแวกนั้น มาประสานให้เราอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือภาพรวมของหน่วยงาน V caress นะครับ ประจำ week ที่ สิบแปด นะครับ ขอจบรายงาน weekly report เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ